สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นวันที่ดาวพุธเนี่ยจะย้ายจากราศีสิงห์ไปที่ราศีกันนะคะ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีพิจิก เดี๋ยวเรามาดูว่า เอ่อ ดาวพุธย้ายเนี่ยจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีพิจิกนะคะ แต่ในคลิปนี้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะว่าพอดีหวัดลงคอมันอาจจะมีเรื่องของเสียงอะไรประมาณนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวันที่ สิบเอ็ด กันยายนเนี่ย ดาวพุธเนี่ยจะย้ายจากราศีสิงห์ไปที่ราศีกัน อยู่ที่ราศีกันเนี่ยจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ทีเนี้ย พอ ดาวพุธย้ายไปที่ราศีกันเนี่ยเขาได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์คือ เป็นเกษตราธิบดี ซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยบอกเป็นเกษตราธิบดีแค่ตำแหน่งเดียวใช่ไหมคะ เขามีถึงสองตำแหน่ง คืออีกตำแหน่งคือเป็นตำแหน่งมหาอุด ทีนี้มหาอุดคือปริมาณมากเยอะมากนะคะ เราก็รู้ว่า ดาวพุธคุณเป็นเรื่องอะไร ดาวพุธคุณเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะกราภะ มรณะอยู่ในราภะ แล้วราภะก็อยู่ในเรือนราภะของคุณด้วย อ่ะ ก็มองอย่างนี้ เรามองในมุมบวกก่อนเนาะ ในมุมบวกอ่ะอาจจะมีบุคคลอื่นหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งน่ะทำให้คุณเกิดลาภผล และเกิดปริมาณมากน้อยไม่เท่ากัน เพราะอย่าลืมนะ ในพื้นเดิมอ่ะ สมมุตินะคะ ในพื้นเดิมคุณน่ะ ถ้าคุณดาวพุธคุณน่ะ เป็นมหาอุดอยู่ที่นี่นะ แล้วรอบอายุอีก ดาวพุธคุณได้ตำแหน่งที่ดี คุณจะได้ เนี่ย ลาภก้อนโต แต่นี่ก้อนโตของเราก็มันแตกต่างกันใช่ไหมอ่ะก็ว่ากันไป หรือบางคนน่ะ จะได้ มรดกก็ได้นะ ได้โชคจากคุณแม่ก็ได้ค่ะ หรือ โชคจาก อ่า การเสี่ยงโชคก็ได้เหมือนกัน เช่น เห็นอุบัติเหตุ อายุ เลขทะเบียน หรือโชคลาภจากต่างถิ่นต่างแดน ทีนี้โชคลาภจากต่างถิ่นต่างแดนเนี่ย เรามองก่อนว่าเรามีธุรกิจต่างประเทศไหม อ่ะ ทำสื่อออนไลน์ไหม มีญาติพี่น้องไหม เนี่ย ต้องไปดูบริบทตรงนี้นะ มุมลบเนี่ย ก็คือ มรณะคือปัญหาอุปสรรคโรคภัย คืออะไรล่ะ เอ่อ บุคคลอื่นหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ย มาเป็นปัญหากับลาภผลของคุณ เป็นยังไงก็ต้องดูที่หน้างานของแต่ละคนเหมือนกัน อย่างเช่นบางคนน่ะ สมมุตินะ เรื่องมรดกดีกว่า มรดกเนี่ยบางทีอ่ะ คุณแม่แบ่งให้ เขาเรียกว่า ให้ไม่เท่ากัน เอาบางครอบครัวนะ ให้ไม่เท่ากัน บางคนได้ที่ชิ้นดีติดถนน บางคนได้ที่ตาบอดอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นปัญหาว่าญาติพี่น้องเราเนี่ย มันอาจจะมีการ เอ่อ ไม่พอใจไหม มีการ เขาเรียกว่าขัดแข้งขัดขากันไหม ไม่พอใจทะเลาะกันไหม เห็นไหม มันเป็นเรื่องของคำพูด นั่นถึงบอกว่าทุกอย่างให้ดูที่บริบทของแต่ละคนด้วย ว่าเป็นเรื่องอะไรนะ ก็ต้องมาดูดีๆนะคะ หรือบางคนได้จากการเสี่ยงโชค อ่ะ อย่างเสี่ยงโชคเนี่ยบางทีอ่ะ บางคนซื้อลอตเตอรี่ไม่ถูกนะ แต่บางคนเขามีสลากออมสิน สลากธกสเงี้ย ดันไปถูกอันนั้นน่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็ให้อย่าไปพุ่งเป้าซะทีเดียวเนาะ ในเรื่องของพวกลาภผลพวกนี้บางทีมันอาจจะเป็นของกินของใช้เรียกว่ากันไปนะ ทีเนี้ยดาวพุธเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนราภะด้วย ราภะอยู่ในเรือนราภะเนี่ย จะมีโชคลาภเกิดจากการงานของคุณเลย จากคำพูดก็ได้ค่ะ หรือคุณช่วงนั้นคุณปรารถนาสิ่งอะไรอยู่ คุณก็จะได้ตามที่คุณปรารถนา ก็บอกก่อนนะ ได้ไม่เหมือนกันอีกนะ เพราะอย่าลืมนะ อย่างบางคนน่ะ พื้นเดิมเขาเป็นมหาอุด รอบอายุเขาดีอย่างเงี้ย เขาได้ก้อนใหญ่นะ สิ่งที่เขาปรารถนาน่ะ แต่ถ้าพื้นเดิมคุณเป็นนิด เป็นประอย่างเงี้ย แล้วพื้น เอ่อ รอบอายุคุณก็เป็นตำแหน่งที่ไม่ดีเนี่ย มันก็มีเกณฑ์ได้ไม่ ไม่ได้เยอะ ได้มากมาย ได้มานิดๆหน่อยๆก็ได้นะคะ ให้ดูดีๆนะ รวมถึงคำพูดด้วยนะ ใครที่ใช้คำพูดในการ อ่า เจรจา การต่อรองต่างๆ ก็สามารถทำเงินให้คุณได้เหมือนกัน แต่การทำเงินแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันนะ มากน้อยไม่เท่ากัน อยู่ที่พื้นเดิมของแต่ละคนเลยค่ะ ว่าดาวพุธคุณได้ตำแหน่งอะไรเนาะ อันนี้ก็ต้องไปดูของแต่ละคนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็เจอคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิป กดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ